จาก Silver 3แต่เมื่อไหร่จะขึ้นไปถึงแรงสูงๆก็ไม่รู้นะ อ่ะ ก็แล้วแต่ ปุ่มอะไรวะ คืออะไร สี่ มา
Compassion makes you weak,
ยังไม่ได้กดวิ่งเลย
and only reason is the cure.
มา ไม่ลงด้วย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
คราวนี้จะลงใกล้ๆเลย
Human frailty always falls fast.
ลงตรงนี้ดีกว่า แล้วค่อยไปหอนาฬิกา เรากลัวเจอคนจริง เราสู้ไม่ได้ มีคนไหม เหมือนจะไม่มีนะ หรือเปล่า มีคนนึงไกลอยู่ เก็บเก็บเก็บ สกา ขอเปลี่ยนเป็นสกาดีกว่า เหมือนจะเจออะไรอยู่ข้างบน อุ้ย แย่แล้ว เกือบ เลือดเหลือแค่9แปลว่าตานี้คนจริงสินะ โอเค ตอนนี้เราจะไม่เดินข้างล่างแล้ว เพราะเรากลัวคนจริง เอ้ย ใช่หรือเปล่า หายไปไหนแล้ววะ มันอยู่บนนั้น
Double kill.
ใครใช้เก็บเสียงจากฝั่งนี้ ฝั่งซ้าย ไงดี สู้ไหวปะเนี่ย ใช่ไหมเถอะ หายไปไหนอะ เสียงอยู่ใกล้ๆมาก แต่หาไม่เจอ อ๋อ มีระเบิดไหม ไม่มีแฮะ เออ ขึ้นไปก็ได้ เขากำลังพังไอวอลออกมาสินะ อย่าทำฉันเลยเว้ย ฉันขู่ไปงั้นแหละ เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย น่ากลัว ขึ้นไปซ่อนข้างบน ไหนอะ นี่เหรอ ไม่เห็นละ อุ้ย โอ้ย ยังจะเกิดใหม่
Human frailty always falls fast.
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นหรอก มีคนไหม อย่ามีนะ เกิดใหม่ไม่ได้เลย ก็แล้วแต่ ถูกยิงไล่หลังมาวันนี้ ขอขึ้นไปข้างบนดีกว่า ฮึบ เก็บ เอาไงดีอะ เราไม่กล้าสู้อะ ถือปืนนี้แทน ขอเปลี่ยนเป็นปืนนี้ เสียงอยู่ใกล้มาก
Triple kill.
น่าจะเลือดน้อยอยู่ อืม เฮ้ยเขาอยู่ข้างนอกเลย เฮ้ยกระสุนไม่ค่อยจะมี เอ้ย อืม เฮ้ยเขาเห็นเราเหรอ ไงดีวะ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เฮ้ยหลบตรงนี้ ไม่เห็นเราหรอกมั้ง ฝั่งนี้ก็มี ไหน ฝั่งซ้ายอะหาไม่เจอ แต่ว่าเราไม่น่ามาตรงนี้เลย อุ๊ย เขาหลบมาอยู่ตรงนี้ เอาไง กลับแล้ว กลัว ขออย่าเห็น หนีดีกว่า ขอเป็นท็อป10ก็ยังดี เอ้ยไม่ใช่ ขออยู่ใน10เออ ตอนนี้วิ่งไม่สนละ อุ๊ยอยู่ตรงกลางด้วย ไปข้างบนดีกว่า ต้องไปเยื้องซ้ายสินะ เอาดี เสียงมาจากฝั่งไหนวะนี่ เขาเห็นเราไหม <laughs> เอาไงดีวะ กระสุนก็มีน้อยเหลือเกิน มองไม่เห็นละ เขาจะเห็นเราไหม เราดูเขาสู้กันดีกว่า ไม่เห็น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  อ้าว โอ้โคตรแม่น ขอดูก่อนว่าใครจะชนะ เอ้ย เอาดี ต่อจากนี้ฉันน่าจะเจอแต่คนจริงแล้วล่ะ แต่เมื่อกี้ไม่น่าไปเสลอเลยอะ